มทบ24 ร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปี 2568 สมทบทุนสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์บูรพาจารย์ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พศ 2568 พลตรีประเสริฐ ข่าทิพย์พาที ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 ได้เป็นประธานในพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปี 2568 ณ ศาลาการเปรียญ วัดโยธานิมิตร ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ในพิธีครั้งนี้มีคณะผู้บังคับบัญชา นายทหาร นายสิบ พนักงานราชการ ลูกจ้าง และครอบครัวกำลังพลของมณฑลทหารบกที่ 24 เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง รวมถึงส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุดรธานี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอโณชยามะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต สาธุโน ภันเต
การทอดกฐินสามัคคีประจำปีของหน่วยในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ เพื่อสมทบทุนสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์บูรพาจารย์ หลวงตาด้วง ณ วัดโยธานิมิตร จังหวัดอุดรธานี นอกเหนือจากการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามแล้ว ยังเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง และครอบครัวของผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านอีกด้วย
ตัวเลขนะครับตัวแต่ก็ยังไม่เห็นอะไร ก็ กฐินสามัคคีนะครับมาจากโลกนะครับก็นี้นะครับ แล้วก็หลังจากถวายท่านที่หลังคุณูปการนะครับก็คือ มี5ข้อ
สำหรับยอดกฐินสามัคคีที่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 663,050 บาท 25 สตางค์